อยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับผม
ได้ครับ
ส สวัสดีครับริวนะครับอิงครัตน์
<chuckles>
ดำรงศักดิ์กุลครับรับบทเป็นไอนะครับในเรื่อง
ครับผม สวัสดีครับ ผมพัตเตอร์ภูเบศร ปทุมรัตน์นะครับ รับบทเป็นยูครับในเรื่องครับ
อืม
character เป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับผม character ของไอแล้วก็ character ของริวก็มีความคล้ายกันอยู่ครับแบบว่าเป็นคนที่มีความสุข alert แล้วก็เป็นแบบ
อืม ๆ
ซนๆหน่อยเป็นคนแบบแอบซนๆแอบขี้กัดกับพี่ชายอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าอ่าเป็นคนที่มีความฝันเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปด้วยครับตัวละครไออืม
อร่อย
สำหรับตัวละครยูนะครับ หรือว่าเหมือนกับพัตเตอร์ยังไงเนี่ย ก็
อืม
เอาจริงๆมีความเหมือนกันอยู่สูงมากเหมือนกันครับ อย่างเช่นแบบเขาเป็นคนมีความ romance หรือว่าจะบอกว่าเราเป็นคน romance หรือเปล่า <chuckles>
เอ้ย ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้ขนาดเท่าพี่ยูแน่ๆครับ ก็คือความแตกต่างเนี่ยก็คือจะมีว่าพี่ยูจะมีความเก็บรายละเอียดสูงมากครับ ซึ่งผมอาจจะไม่สามารถเก็บรายละเอียดเท่าพี่ยูได้ขนาดนั้นครับ
อืม
อันนี้ถือเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลยไหมคะ
ถือว่าเป็นตัวหลักเรื่องแรกเหมือนกันครับของพี่ไหมของผมอ่าเหมือนกันครับอืม
ใช่ครับเหมือนกันครับ
แล้วก็การมาเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการมาเจอกันครั้งแรกด้วยครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมาแบบมามาได้เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าช่วงแรกๆตื่นเต้นมากกว่าครับแบบว่าพอแบบได้ร่วมงานกันได้เวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับมันทำให้แบบค่อนข้างที่จะสนิทกันมากๆจนตอนเนี้ยแบบ
อืม ๆ
chill แล้วอะครับ
ครับ
อืม
ทำการบ้านเยอะไหมคะแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าเข้าฉากเข้าซีนอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีไปเวิร์กช็อปมีไปเวิร์กช็อปครับ
ใช่ครับเอ่อทำการบ้านยังไงก็คือเวิร์กช็อป เรียกว่าเวิร์กช็อปได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ก็อืม
ใช่ ใช้เวลาในการเวิร์กช็อปเยอะมากครับ ซึ่งก็เป็นผลดีมากๆ
อืม
เวลาที่เราจะได้เข้าซีนต่างๆครับผม อย่างเช่นแบบเป็นซีนที่มันยากๆอะเนาะ
ใช่ก็ต้อง อืมก็ต้องขอบคุณครูออมกับครูเฟืองครับของเจียตั้มใช่ที่แบบว่า
ใช่แล้วครับ <chuckles>
เขาแบบเขาสอนเราเยอะมากจริงๆทำให้เราแบบเตรียมพร้อมการที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าให้แบบถ่ายให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็
อืม ๆ อืมใช่ แรง
ค่อนข้างโอเคเลย
คือเขาจะสอนประมาณแบบแรงรับกดดันต่างๆมาในกองอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเอาไปใช้จริงๆในกองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย
อืม อืม
ตอนนี้เริ่มถ่ายไปบ้างหรือยัง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ตอนนี้ถ่ายไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายไปฉายไปด้วยครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายมาประมาณแบบ
ใช่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดคิวแล้วแต่ว่าทั้งหมดมีประมาณแบบสามสิบสามอะไรประมาณนี้ครับก็อีกประมาณหกเจ็ดคิวก็หมดแล้วครับ
อืม ใช่ ใช่ครับ ใกล้แล้วครับ
บรรยาก
อืม
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ
โอ้โฮสนุกมากสนุกมากครับ
สนุกมากจริงๆอันนี้ต้องต้อง บรรยากาศในกองคือสนุกมาก รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆครับ
ใช่ๆๆอืม
แบบว่า ตอนแรกแอบกลัวมากกว่านี้แบบ อืม จะเครียดหรือเปล่า จะอะไรหรือเปล่า แต่ว่าทางกองก็สามารถทำให้เราแบบรีแลกซ์กันได้สุดๆเลยครับ ก็แบบ
ใช่
แสดงความเป็นตัวเองขั้นสูงสุดออกมาได้เลย
มาก
<chuckles>
เรื่องนี้มีฉาก เอ็น ซี เยอะไหม
ๆมีมีมีครับผมแต่ว่าก็ประมาณหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะมากแต่ก็สองสามวันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่
อืม อืมประมาณใช่ <chuckles> ต้องถอด ต้องถอด
<laughs> แต่ก็ก็ประมาณแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบยากหรือว่าแบบเป็นปัญหาของเราทั้งคู่มาก
ใช่ครับ ใช่
เวลาเข้าฉากกันมันเขินกันไหมคะ
หมายถึงเอ็น
เขินเอ็นซี
ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
เวลาเข้าฉากกันเขินไหม?
ก็มีเขินบ้างแต่ว่าแล้วก็ผ่านไปได้ครับแล้วก็
อืม
<chuckles> จะไปแบบแนวฮาๆเสียส่วนใหญ่
ใช่รู้สึกว่าเราแบบอยู่กันมาสักพักแล้วอะครับใหญ่ๆแล้วรู้สึก
อืม
ก็เลยรู้สึก
ใช่ครับ
อาจจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายลง แล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วยแหละครับ
อืม อื
แล้วเราละลายพฤติกรรมยังไงแบบให้มันรู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ละลายพฤติกรรมยังไง
คือ ส่วนใหญ่เราจะไป ก็นั่งเล่นนั่งคุยกันมากกว่า นั่งเล่นเกมด้วยกัน
อืม
หรือว่าแบบว่าไปกินข้าวด้วยกันแบบ แต่ถ้าเกิดก่อนเข้าซีนอะ เราก็จะมานั่งคุยกันก่อนว่า เออ เราจะแบบ
นัดกัน
นัดกันว่าเราจะเล่นกันประมาณนี้นะ จะแบบไม่เกินนี้ ขอบเขตคือประมาณไหน อะไรเงี้ยครับ อืม
มีการแบบขออนุญาตกันก่อน แต่เอาจริง
ใช่
ๆ รู้สึกว่าสนิทกัน
อืม
แบบไพ พัต พัตเตอร์กับริวอยู่แล้วด้วยครับ ก็เลยแบบทำให้ซีนพวกนี้มัน
ใช่ๆ
ฉลุยอะใช่ครับ
ๆ ๆ
อย่างที่บอกว่าเรามาแบบเต็มเรื่องเรื่องแรกใช่ไหมความคาดหวังของเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืมความคาดหวังคือแบบว่าก็
อืม
ก็ค่อนข้าง ส่วนตัวก็ค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันลึก
อืม
ๆ ข้างใน
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็แบบทำงานกันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันพูดตรง
หนักหน่วง
ๆ ว่าแบบตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม อะไรเงี้ยครับ แล้วแบบ
สามวันติดกัน อะไรเงี้ย
เราก็ สอง คนก็แบบพยายามเต็มที่ แล้วก็ตั้งใจมาก ๆ ก็เลยรู้สึกว่า คาดหวังให้มันออกมาดี แล้วก็คาดหวังให้แบบทุกคนชอบจริง ๆ ครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดถามส่วนตัวเนี่ยก็คงคาดหวังอยู่แล้วครับผม
อืม
แล้วก็ผมก็คิดว่าทีมงานคนอื่น ๆ หรือว่าคนที่คอยช่วยคอยเกื้อเหนือนเกื้อหนุนเราเนี่ย
อืมใช่ครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาก็คาดหวังเหมือนกันครับ ก็เพราะว่าพวก ทุกคนทุกฝ่ายอะทำงานกันมาหนักหน่วงจริง ๆ เลยอยาก คง <tsk> อยากให้มันประสบความสำเร็จในทางที่ดีครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้มันแบบการถ่ายทำมีอุปสรรคอะไรไหม
โอ้โฮ จริง ๆ ถ้าให้เล่าอะเยอะมากเลยครับ <chuckles> แบบว่ามันจะมี
อ๋ออืม ๆ
มันมีหลายอุปสรรคมาก ๆ ในแต่ละครั้งที่แบบมีคิว
ฟ้าฝน
มีฟ้าฝนบ้าง มีแบบว่าเหตุการณ์แบบ อ่า ไปถ่ายต่างจังหวัดแล้วไม่มีสัญญาณ ไม่มีเน็ต ไม่มีแบบว่า ไม่มีอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้นเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้น หรือว่า
อาใช่ใช่
จะมี
ๆ
เหตุการณ์แบบของหล่น
อืม
หรือว่าระ
อืม ๆ
หม้อแปลงระเบิดนิด ๆ หน่อย ๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
มันมีแบบเรื่อย ๆ หลาย ๆคิวเลยครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ ตามนี้เลยใช่
เยอะมาก
เห็นด้วยเพราะว่า เออ บางทีเนี่ยมันอาจจะแบบเวลาเขาแบบมี schedule มาให้ว่าจะมี
อืม
มีแบบถ่ายนี้ ๆ มันก็จะมีแบบบางครั้งที่มันต้องเลื่อนบ้าง
อืม
เพราะว่าฟ้าฝนบ้างอะไรก็ตามใด ๆ เยอะ
ใช่ๆๆ
อยู่เหมือนกันครับ แต่ก็สนุก เอนจอยกับมันได้ครับ
อืมมันเป็นสิ่งที่แบบควบคุมไม่ได้ควบคุมยากครับ
อืม เวลารู้กันก็จะแบบทำมาฮา ๆ กันทีหลังมากกว่าว่าแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
อืม
ถ้าให้เลือกฉากที่ถ่ายไปแล้วเราชอบที่สุดพอจะแบบบอกได้ไหมว่าเป็นฉากอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ได้ครับผม
อืม
ก็สำหรับผมมันจะเป็นฉากที่มีความแฟนทาซีครับ ที่แบบว่าถ้าจะเห็นในแบบในตัวเรื่องอะจะมีความแฟนทาซี
อืม
แต่ว่าของจริงก็คือมันก็มีการใช้สลิง
หือ อืม
อ่า มีการใช้สลิงเข้ามาเกี่ยวแบบว่าทำให้แบบมีความแบบ เออ ลอยขึ้น ก็ต้องไปรอดูว่าแบบมันลอยขึ้นยังไง
ใช่
เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นซีนที่สำคัญ แล้วก็แบบ
อืม
มันรวมระหว่างความแฟนทาซี แล้วก็ความโรแมนซ์
ใช่ครับเห็นด้วย
อยากให้ไปดู ใช่ครับ
เห็นด้วย คือชอบตรงที่ว่าเราไม่เคยใช้สิ่ง ๆ นี้ อย่างเช่น แบบสลิงทำให้เราตัวลอยขึ้นมา
อืม ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ก็เลยรู้สึกแปลกดี แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามดูว่ามันจะ ผลออกมาจะเป็นยังไง อะไรอย่างงี้ ใช่ครับ อยากดูแล้วเหมือนกัน
เนาะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากซีรีส์หน่อยจะได้ดูกันตอนไหนช่องทางไหน
<coughs> ได้ครับ
ได้เลยครับ
ก็ฝากซีรีส์ ISawYouInMyDream เธอฉันฝันเราด้วยนะครับ
อืม ครับผม ก็จะ on air อี พี แรกนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับชมได้ทุกวันพุธเวลา สองทุ่มนะครับ สามารถรับชมได้
ครับ
สอง ช่องทางนั่นก็คือแอปพลิเคชัน
อือฮึ
WeTV แล้วก็ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี นะครับ
สำหรับใครที่มีสิทธิ วี ไอ พี นะครับ ก็จะสามารถรับชมก่อนคนอื่นเลยเนี่ยได้ หนึ่ง ตอนครับ
ใช่ครับผม
ฝากด้วยนะครับ I Saw You
In My Dream ครับ
ใช่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ